สวัสดีค่ะ วอชินมาแล้วนะคะเขมรแดง EP8 มาแล้วนะคะ ตอนมือที่สั่นของฉัน ภาพบุคคลสถานที่สร้างมาจาก AI ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จริง มีเพียงข้อมูลเท่านั้นที่เป็นประวัติศาสตร์นานมา เป็นความรู้สึกของนายทหารนายหนึ่ง ที่อยู่ในเหตุการณ์ ผมเข้าป่าเพราะเชื่อคำสัญญาของพรรคเขาบอกว่าเราจะสร้างสังคมใหม่ที่เท่าเทียม ชาวนาอย่างผมจะไม่ต้องอดอยากอีกต่อไป ผมเชื่อจึงยอมสวมเครื่องแบบสีดำถือปืนและเรียกตัวเองว่าทหารปฏิวัติ แต่วันนี้ผมถูกสั่งให้เฝ้าดูเด็กชายกลุ่มหนึ่ง ที่เพิ่งถูกพามาจากเมือง พวกเขาผอมโซเดินไม่ตรงแถว บางคนร้องไห้เรียกหาแม่ ผมได้ยินแล้วหัวใจสะท้าน เพราะผมเองก็มีน้องชายอายุเท่านี้ แล้วหัวหน้าก็สั่งเสียงดัง ใครอิดออดถือว่าต่อต้านจำไว้ศัตรูไม่ใช่คน คำพูดนั้นทำให้ผมกลืนน้ำลายฝืดคอศัตรูไม่ใช่จริงเหรอ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือเด็กๆที่กำลังหิวโหยและหวาดกลัว คืนนั้นขณะที่เฝ้ายาม ผมนั่งกอดปืน แต่ชายวัยกลางคนถูกมัดมือ เขาไม่ได้ตั้งใจดิ้นรน แต่สายตาเขาที่จ้องมองผม ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความถาม ที่เขาไม่ได้พูดออกมา เจ้าจะทำร้ายข้าไปทำไม ข้าเพียงอยากอยู่กับครอบครัว ผมต้องเมินสายตานั้น แต่หัวใจร้อนรุ่ม ตอนเงื้อมือขึ้น ผมรู้แล้วว่า มือนี้ เลือดนี้จะต้องติดมือไปจนตาย คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เสียงหัวหน้าบอกว่า นี่คือหนทางสู่สังคม ผมยังคงสั่น เพราะมันเป็นเลือดที่ไม่มีวันที่จะล้างออกได้ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอีกด้านว่า แม้แต่ทหารเขมรแดงเองเพียงแต่ว่าสถานการณ์มันพาไป จะฝ่าฝืนก็ไม่ได้ ด้วยใจจริงๆแล้ว คนเราไม่ได้เลวไปจ้าทุกคน กดติดตาม YouTube Channel สัตว์โลกหลากหลาย by วอชิน แล้วท่านจะได้รับชมรับฟังลืมกดติดตามนะคะ YouTube Channel สัตว์โลกหลากหลาย by วอชิน บ๊ายบายค่ะ